สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าป่าอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ เข้าป่ากับทุมัดค่ะ ทุมัดอยู่ทางไหนบูค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะ เห็นแตะหมวกแดงๆอยู่ทางพุ่นละจ้ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ เก็บเห็ดนำกันกับต้อค่ะ มื้อนี้กสิพากันหาเก็บเห็ดอ่าทัดคันตะแลนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องที่ป่าสวีเดนนะคะ ทุกคน ที่ป่าสวีเดนป่าเงินป่าทองป่าสุม ป่าทรัพย์สมบัติเนาะค่ะก็คือป่าสวีเดนนี่เองค่ะ ทุกคนค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันกับต้อค่ะ ก็ลุยต่อนะคะ หาลุยกันต่อไปเรื่อยๆ เห็ดหลายค่ะพี่น้องเอ้ย อัน แต่ว่าก็เก็บมันค่ะอีหลีดิทั้งถอนทั้งตัด ทั้งถอนทั้งตัดทั้ง ดึงเนาะค่ะ แล้วแต่สถานการณ์ ไอ้ทุมัดแล้วไป ไอ้ทุมัดแล้วไปมุมไหนคุณลูกไกลๆมุมมุมนั่นสิเห็ดหลายอีหลีดิจ้ะมุมนั่น แต่นี่ก็หลายค่ะอีหลีกันมองนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเลยจ้ะ เป็นกอเป็นเหงาอยู่ อือฮึ มันต้องแกะมันออกจากน้อยก่อนเนาะ แกะมันออกจากกันจากน้อยก่อนมันจะสิมีช่องทางเอา รีบเร่งค่ะรีบเร่งอากาศว่าเป็นใจอากาศมันว่าเป็นใจอีหลีค่ะอากาศมัน ครึ้มตลอดกันหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวก็คือว่าแหละเนาะจ้ะ หน้าหนาวมันก็สิมีแต่เมฆ กับฝน คันว่าหน้าร้อนก็มีแต่ฝนที่สวีเดนก็ได้ปีนี้มีแต่ฝนค่ะบ่ได้ร้อนนำเพิ่น คนสวีเดนแทบสิบ่ได้อาบแดดปีเนี้ย ไปจ้ะต่อพายางไปหาทุมัดแล้วว่าเห็ดมองหัดหลาย ชมวิวบรรยากาศป่าไปนำจ้ะ มองนี่สิเป็นแอ่งน้ำนะคะมองนี่จ้ะ แอ่งน้ำยางไปหันขาลุบบุดูดิพี่น้อง โอ้ยยางขึ้นเขา อุ้ย เห็ดอย่างเนี้ยอ๋อ เห็ดอัน โอ้ ฮะ
Förut så gick jag jämt där till kanten där.
ดูเหรอ
Ja, förut.
อ๋อ
Gick jag dit. Dit kom jag plockade det med släggan.
โอเค Den här ställen som jag plockat
Och kom upp här och hit. Sen har jag inte tittat något mer.
ไม่ได้ här ställen som jättemycket det är två år sedan som jag plockade här.
Sen fick jag ner.
เบิ่งได้พี่น้อง เป็นกอเป็นเงา โอเคค่ะ ตั้งกล้องเก็บนี่จ้ะเก็บค่ะ โอ้ก็คือมามืดแท้มิเกมืด
Ja.
เออ เก็บไปมุมนี้ก่อนนะจ๊ะ Hur kan vi hinna plocka närมันmörkt så fort?
Vi plockar det vi hinner älskling, det kan vi inte göra.
เออ jag vill ha mycket เนาะ
Jo, jo. Men då får du skaffa en stor pannlampa där om du ska plocka länge.
Jag vill ha en Jag vill ha en person sex kori när det är passar perfekt. Samma igår jag kämpa göra mycket som möjligt. มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง เราก็ผัวมันมืดไว้คักสะดอกว่า เจ้าก็เอาไฟฉายที่ล่ะบ่เอาไฟฉายบ่พะนะว่า ถึงจะเอาไฟฉายมันก็ บ่มีประโยชน์หรอกพี่น้องเพราะว่าร้านเพิ่นก็สิปิดมื้อนี้แล้ว ต้องรีบเอาออกไปขายมันทันก่อนที่เพิ่นสิปิดเนาะค่ะ แต่คันบ่ทันได้ปิดก็ว่าเฮาจังว่าถ้าไปขายมื้ออื่นได้จังซี่แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้นะคะมันต้องเอาไปขายเลย บัดร้านอยู่ไกลบ้านเฮานะ เขายังเปิดจนว่าน้ำแข็งลง ร้านอันร้านใกล้บ้านละพากันพากันปิดปิดพร้อมกันเบิดนะโลด Det är två år sedan var som den mycket tack kan här. Två två år eller tre.
Ja, då var det inte någonstans nästan.
Två eller tre ที่รัก
Ja, tre kanske.
อ๋อสามปีที่แล้วค่ะมองนี่มันออกคักๆค่ะ สามปีสามปีให้หลังเห็ดทัดมันออก ออกหลาย คือปีนี้แหละค่ะ ปีรุ่นมาก็ออกหน่อยลงกับประมาณนี้แหละค่ะสามปี สามปีสองปีสามปีมันสิออกหลายอีกเทียหนึ่งนะคะ ถ้ามันผุขนาดนี้เราอีกประมาณอีกสามปีมันก็จะสิผุอีกคือกันค่ะ เขาเรียกว่าผุเนาะออกหลายนะคะ ภาษาอีสาน ออกล้นป่า นี่แหละพี่น้องบัดนี้ก็สิแบบว่า อ่า ถึงเห็ดหลายก็บ่มีค่านะคะ เพราะว่าถ้าร้านเพิ่นบ่มีซื้อ ถ้าร้านเพิ่นปิดซื้อแม่นหลายปานใดก็บ่มีค่าเนาะค่ะ ย่างเตะเล่นซื่อๆพี่น้องย่างเตะเล่นเหยียบเล่นซื่อๆก็จักหน่อยนะคะ ไม่มีค่า อันนี้เว้าแบบว่าเปรียบเทียบเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าร้านถ้ามองใดมีทางมองใดมีร้านซื้อเห็ดน่ะ เห็ดก็มีค่าเนาะค่ะคันมองใดเพิ่นบ่ซื้อก็ไร้ประโยชน์แล้วคือว่าล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ล่ะต้อก็สิได้เก็บตากแห้งบัดนี้ล่ะจ้ะ สิตากแห้งสิได้จักกิโลก็ถอดเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ได้จักกิโลต้อก็สิบอกอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ ว่า ต้อตากแห้งได้หลายปานใด ต้อจังสิบอก เอฟ ซี ได้เนาะค่ะว่า สิเฮ็ดจังใดขายจังใดเนาะจ้ะ ทดลองซื่อๆดอก <laughs> ต้อก็บ่เคยขายเนาะค่ะ แต่ว่าเคยนั่น เคยตากแห้งอั่นแจก เอฟ ซี อยู่ดอกค่ะ เคยตากแห้งแจก แจก เอฟ ซี อยู่ แต่ว่าต้อบ่เคยขายนะคะ วันนี้สิลองเป็นแม่ค้าเบิ่งเนาะจ้าบัดเนี้ย อยากเป็นแม่ค้า อยากเป็นแม่ค้าคือเพิ่นเบิ่ง สิเป็นแม่ค้าได้บ่บูเกิดมาบ่เคย อั่นก็เคยขายของอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็ สมัยตะกี้ก็ขายของอยู่ตลาดปีนังล่ะพี่น้องต้อก็ได้ อยู่คลองเตยจ้ะ สมัยตะกี้เนาะ เป็นแม่ค้าอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นแม่ค้าแบบปึกๆดอก อาศัยผัวล่ะค่ะ ไปขายกับผัวเก่า ผัวคนไทย ก็เกาะเกาะแกะแกะเข้าไปไปสั้นล่ะ เกาะผัวไปสั้นล่ะค่ะ ที่จริงก็เป็นผัวเพิ่นล่ะขายก็ไปซอยเขาขายซื่อๆดอก คิดเงินคิดทองก็เป็นเขาพุ่นล่ะค่ะ เจ้าของปึก Ja.
Ska vi gå runt
โอเค
och titta eller?
Du kan göra. ตัวสิหมุนเอาอยู่นั่นใต้นี่ก่อน อาการสามีตอบมือนี่เพิ่นห่อหน้าห่อตาดีค่ะเพราะว่ามื้อวานนี่เพิ่นบ่มีแฮงโต เพิ่นบ่สำบายค่ะมื้อนี้ต่อบอกว่าเอายามานำเด้อ เอายาทิฟฟี่มานำ เพิ่นกินแต่ยาไทยดิเดี๋ยวนี้เพิ่นติดยาไทย พุ่นนะคะมันอยู่ในนี่หลายอยู่ไหม อยู่ในใต้นี่เต็มอยู่พี่น้องเปีย แต่ดอกใหญ่ๆนะ บัดนี้ก็สิพามาจกเอาน้ำปลาบลูเบอรี่แล้วจ้ะ ป่าบลูเบอรี่ ค่ะมาฟังเก้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเห็นเห็ดอยู่ฟังนี่ค่ะมาอีกแล้ว เห็ดเป็นกอเป็นกออยู่ฟังนี่ดอกใหญ่นำ หนีสามีมาฟังนี่อีกแล้วต่อ นี่ไงมันก็ดอกง่ายๆแหม ฟังฟังทางนี้ดอกใหญ่ พี่ค่ะทุกคน มันขึ้นไปน้ำเนินเขาทางพี่ค่ะ เต็มอยู่ ดอกใหญ่ๆสิพี่น้องน้ำหนักดีขนาดเลย มันอมน้ำขนาดไหม พุ่นเต็มอยู่จ้ะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่ อืม เก็บไปเก็บมา เก็บไปเก็บมากับวนมามองอัน ทางเข้ามาใหม่ๆคือเก่าพี่น้อง <laughs> วนเข้ามามองหารถคือเก่าจ้า น้ำเห็ดมา น้ำเห็ดย้อนกลับคืนมาสอนย้อนสอนอีกแล้ว พี่น้อง มันเห็ดหลายแล้วจ้ะเบิ่งเนี่ย เลยถิ่มเลยถิ่มผัวไปผู้เดียวอีกแล้ว เขาก็สินาบูดอีกแล้วเนาะ ก้มเห็ดก้มเอาอยู่น้ำมัน ใต้ขอนไม้ก็จ้ะพี่น้อง มันดอกใหญ่เบิ่งแน่ เปิดไฟฉายก่อนจ้าบัดเนี่ย มันมืด โอเคเนาะค่ะมันนี่ค่ะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะจ้าบัดนี้จ้า ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิพาลุยเก็บคือเก่าละค่ะ บ่ว่ายังหลายอยู่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเป็นห่วงกันและกัน คือพี่ต่อก็เป็นห่วง เอฟ ซี ให้กันล่ะค่ะ ก็คือ เอฟ ซี เป็นห่วงต่อ ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า ต่อก็สิเทเห็ดไว้นี่ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เอาวางไว้ใต้ห่มไม้นี่ก่อนเนาะจ้า แล้วก็สิเข้าต่อหาเก็บเห็ดต่ออีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ กลับบ้านกันเนาะจ้ะอุ้ยว่าผิดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ ได้ ว่าท่านได้เต็มสองตาปันใดดอกเนาะค่ะ โอเคค่ะ ต่อก็สิเอาเห็ดไปไว้รถก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าเก็บอยู่ใกล้ๆถนนนี้เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ